สวัสดีครับ
ย่างไปอีก2 กิโลเมตร
มารับ ของส่งมาครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใส่
มาพี่มาพี่มันบ่ตรงนี่มองนี่
โอ้กุกกะบุ
สวัสดีครับ
เอายิ้มน้ำได้ไหมยิ้มใส่กล่องน้ำจ้ะ
มาหอดคลองเลยทุกคนเนาะอันนี้คือเฮือน
มายิ้มใส่กล่องก่อน
สวัสดีครับ
เขาจะออกไปไล่มองหาปลา
เอา ตรงๆจะ
ปลาขึ้นน้ำแดงจึงคืน
ค่อยยิ้มจังค่อยพอดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะออกไปไล่มองพ่อใหญ่
ผมชื่ออะไร
เย้
ปลาเราได้หลายหลาย
แจ็ค แป๊ะ
แล้วเราก็เลยแบ่งให้ซุมเฮาเนาะ
โอ้ครับ
ปลายามนี้นะผู้ใดมาก็ได้กินฟรีๆเนาะบ่ต้องซื้อก็ได้อันนี้พ่อใหญ่ก็ไล่คั่วปลา
เป็นหยังมาเบิ่งกันนอกของฝาก
ว่าเบากะ
ที่เฮาไปเฮ็ดไว้เนาะจากอำเภอจตุนะครับไป
พ่อใหญ่ผู้บ่าว สิ ผู้บ่าวสะอาด
เวลาเดี๋ยวมาเล่นกล้อง
ตัวเอง
จะมาแกะ ของอันนี้นะครับ
เอารีโมทมาให้ตาเนี่ยไป
อีเบลสิว่าต้องพ่ออีแม่มาคั่วปลา
เอาจะแบกกล้องอย่างนี้ไปตาย
เขาสิใส่ลายเจ้า
โอ้ยคนเอากล้องนี้เหรอพี่น้องเลย
ตัวใหญ่ๆนั่นสิเสียบได้ซ้ำสิเอ่ย คั่วป่าเนาะป่าขึ้นกันสิประมาณนี้
หันมาหันมา
บายดี
เอามา
ว่าดีล่ะหันมาหันมาที่
เห็ด
จะไปถ่ายเอาอย่างข้างคุณมันมีแนวเบิ่ง
เอาเห็ดปลาเลี้ยง
ยังอ่ะ
เห็ดปลาเองเนาะ
ยังอ่ะ
ผ่าได้
โอ้ตัวใหญ่ทาง
ผ่าได้ผ่าได้เอาไปตัดไป
ยัง
โอ้เราก็เฮ็ดดีแท้
ขอแกะดู
เบิ่งได้
ผู้คั่วกับคั่วเนาะแล้วก็นั่งถาแล้วเรายังไป้ไล่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ โอ ยสวยมาก
ยังช่วย
ไล่เอาเธอหนึ่งเนาะ
ก็ผ่านี่แล้ว อย่าหันหนีห้วย
ไล่ บ่กี้แล้วก็พอแล้ว
เป็นอย่างที่มาอยากน้ำตะกล่องเดี๋ยววันต่อ
ไล่ใหญ่เนาะ คนตัวใหญ่ แม่นมันสิเป็นแบบซุมเฮามาปีแล้วเนี่ย แม่น
สวัสดีจ้ะ
แต่มันสิได้ตัวใหญ่คั่วง่ายกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กันเพราะ
เอาตัวผ้ามาเบิ่งหยังลูก
ถ้าลุงเรามานะถ้าเบิ่งว่าเราสิอันนั้นเราออกไป
ค่ะ
มาเบิ่ง
ตั้งแต่โดนๆแล้วแหละ
ผาครับตัว
แต่คั่วปลาตัวนี้ถาพอดีเลย
ยายก็ตัดไว้
ค่ะครับ
อันนี้ยมๆนี่คือเขาจะปลดปลาทุกคนแต่ว่าเราสิแล้วแล้วก็จะพอเราเอาขึ้นมาตั้งแต่โดน ให้เขาเบิ่งนี่นอกน้ำก่อนหน่อยนึงมันก็สิบ่เน่าเนาะคันซั่นมันก็สิคั่วบ่ทัน
จะไปหมุนม่าน
สะอ่อนได้เบิ่งในปลา
โอ้ยสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวจะเห็นมันจัก
เป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหมนะครับ
เห็นแล้วสะอ่อนนะ
คือว่า
ยามปลาขึ้นก็สิประมาณนี้
งามนะครับเนาะขออนุญาต
ในบ้านโคกเลย
นี่
อ๋อคือเราก็ตัดงามแท้
ผ้าไหมสวยมากเลยครับ
บ้านเฮานะมันไกลแน่น้ำโขงเนาะ มันก็สิแบบหายาก คันมีพี่น้องอยู่นี่ก็ยามปลาขึ้นเขา
นะครับ
อุ้ยตัดสวยมากเลยอ่ะ
เจ้าก็สิลงไปอัน เขาน่ะไปหาหายแล้วบ้านโคกก็สิมาถาปลดนี่แหละสวาย
เอาดีอย่ามาบังกล้องที่ล่ะดี นี่แม่ให้ผู้ชมเบิ่งนี่แม่ลูก
ผ้าไหมได้จากรับไหว้ตอนลูกขอ
ผ้าไหมนะครับสวย
เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
แต่งงาน
ผ้าไหมรับบายของลูกเขย
โอ้ตัดงามคักเลยว่ะ
ปลาที่เขาเจ้าเอาให้เขาสิมาเผากินข้าวเพชร
สวยมากนะครับ
เดี๋ยวจะรีวิวใส่ให้ดูนะคะ
ก็บ่เชื่อว่าเผ็ดเผ็ดแหละเนาะลุงเนาะ
เดี๋ยวให้แม่บ้านรีวิวให้เบิ่ง
อันนี้
เจ้าของป่าเด้อ
ค่าตัดเพิ่น 600 บาท
ขอบใจหลายๆเนาะเราใจดีใจดีเนาะ
ตัดอยู่อำเภอจตุเพิ่นก็ส่งลงมากรุงเทพให้ครับ
คันแม่นเราขายได้หลายร้อยเติบ
สวยมากเลย
คันแม่นว่ายามป่าที่เดี๋ยวบ่แม่นยามป่า
งาม
มีกระเป๋าบ่มีอยู่เลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าให้ซื่อๆเนาะบ่ได้เอาเงินเอาคำให้กินละล่ะ
มีด้วยนะครับนี่ มีกระเป๋าด้วยนะครับเนี่ย
แต่เราไป ไล่อัน
โอ้ยนายคนอ่อนอัวเด้อพี่น้องเอ้ย
มันมีคนโอนอัวด้วย
นี่
ยามนี้อะนะ
นะคะ
กระเป๋า
เห็นบ่ ใจดีเขาให้กินฟรีๆจ้า
รีวิวให้เบิ่ง
เอาก็สิเผาแบบนี้เลย
โอ้ยอย่าเพึ่งละเหรียญของยายมันสิยาบ
ตัดได้งามค่ะ
เผาปลา
รีวิวให้เล่า
เยี่ยม
เอาขึ้นมาแต่น้ำ
นำแหน่ผู้ใดไปตัด
นี่ครับ
ผ้าแถวนั้น
มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ลุงหาตัวใหญ่
ไปตัดน้ำแม่ม่อนเด้อครับแม่ม่อนจตุรพักษ์พิมาน โอ้ยมันก็ได้งามโพดล่ะครับพี่น้องเอ้ยคนกวน
งามคักเลย
อันนี้หาปลา
คนมากวนนี่ผ้าถุงสวยครับ
หลายแฮง
ตัดราคากันเองครับเพื่อนๆของแม่ม่อนจตุรพักษ์พิมานเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีแล้ว
อืม
อยู่ข้างวัดใต้
ทันได้กินข้าวเช้า
สังเกตสังเกตทั้งนี้สิกินข้าว
นี่
คลิปเก่าคลิปเก่า
ทั้งนี้สิกินปลากินปลาเผาลง
โอเค
ผู้ใดสนใจก็ทักมาถามได้
ธุระ
ขอบคุณครับเอ้าสวัสดีก้อนก้อนอีกจบอ่ะสวัสดีคลิป
สวัสดีคร
สวัสัดีผู้ชมเด้อสวัสดี
บ สวัสดีครับ
กดตัวแดง สวัสดี
ปลา
ตัดได้
ครับ
สดๆ